แต่ส่วนที่ต้องทำแน่นอนคือกันชนฮะ กับมุมตรงนี้นิดหน่อยนะเดี๋ยวเก็บสีให้ท่านเลยส่วนไอ้เลขดิจิตอลเนี่ยใช้ไปสักพักจะเริ่มกระจกข้างพับไปพับมาเฟืองมักจะรูดมักจะพับไม่ค่อยสุดพับไม่ค่อยได้ สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่เป็นสาวก Mazda กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋ง ในสไตล์ Hatchback 5 ประตูเท่ๆ สมรรถนะยอดเยี่ยมแต่ราคาย่อมเยาวพลาดคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะกับคันนี้เลย 2015 Mazda 3 SkyActiv ตัวรองท็อปเบนซิน 2.0 S Hatchback ใหม่ 130,000 กิโลเมตรตัวนี้ตัวรองท็อปนะฮะออกห้างป้ายแดงนี่ก็โอ้โหราคาเฉียดล้านเหมือนกัน 974,000 บาทยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะราคาเหยียบล้านเลยครับวันนี้ได้รถบ้าน20,000นะฮะสภาพดีดูแลรถดีทั้งสองท่านแน่นอนรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขมันแท้ๆ130,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะอายุรถ9 ปีพอดีนะเพราะคันนี้โมเดลผลิตปี 2015 นะฮะถ้าหารเฉลี่ยออกมากับเลขไมล์130,000ก็ถือว่ายังน้อยนะฮะหารเฉลี่ยออกมาปีหนึ่งยี่ไม่ถึง 20,000 โลโอ้โหถือว่าน้อยจริงๆเลยนะฮะเปิดราคาก่อนเลยดีกว่านะครับวันนี้หน้าร้าน Walk In เราขาย 319,000 บาทโอ้โหก็ถูกมากแล้วนะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยทั้งเงินสดและเงินผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะลดเลยเหลือเพียง 299,000 บาทโอ้โหจากราคาเฉียดล้านวันนี้ถูกลงมาเกิน1 ใน 3 เรียบร้อยแล้วนะฮะฟรีดาวออกรถ0 บาทได้ด้วยนะฮะผ่อนเริ่มต้นสบายๆถ้า72 งวดตก 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองหรือวันละ190 บาทเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะมาดูพร้อมกันเลยโลโก้สวยใหญ่เด่นเช่นเดิมด้านในสีดำเงาเท่ๆล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะฮะตัวรองท็อปก็ยังได้ไฟโปรเจคเตอร์โคมไฟก็ยังดูดีหมองเบาๆเอาเดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวขัดปั่นเงาให้มันใสๆกว่านี้หน่อยแล้วกันนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ในตัวเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะ ไฟหน้าก็ยังดูดียังใช้ได้หมองนิดหน่อยเดี๋ยวขัดให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้รีบล้างรีบรีวิวก่อนมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะฮะล้างขึ้นมาแล้วมาด้วยสีขาวมุกโอ้โหนวลเลยสวยเด่นเป็นสง่าออกแดดเงางามเปล่งประกายระยิบระยับสีสันเท่าที่ดูฝากระโปรง ไม่ต้องทำก็ได้สะเก็ดเบาๆบางๆขนแมวมองแทบไม่เห็นเพราะฉะนั้นไปตามนี้เลยละกันเคาะไปจัดว่ายังบางใช้ได้นะฮะแต่ส่วนที่ต้องทำแน่นอนคือกันชนฮะ กับมุมตรงนี้นิดหน่อยนะเดี๋ยวเก็บสีให้ท่านเลยส่วนกันชนเดี๋ยวดูก่อน คงจะทำทั้งชิ้นเลยละกันนะฮะเพราะว่าดูแล้วกระจัดกระจายหลายจุดทำทั้งชิ้นเลยนะกันชนหน้าเดี๋ยวพ่นให้ทั้งชิ้นไปเลยนะฮะฝั่งนี้แม้ว่ารอยจะไม่มีแต่ก็อาจจะทำไปเลยละกันนะครับ สีสันภาพรวมแถบขวาเท่าที่ดูใช้ได้ นะแถบข้างนี่โอเค สีสันก็ต้องเคยผ่านการเก็บสีมาบ้างนะเพราะอายุรถ9ปีไมล์130,000ต้องเคยมีมาบ้างวันนี้สีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาถือว่าดูดีเลยสวย ดูแล้วไม่น่าต้องทำอะไรอย่างมากก็แต้มสีนิดหน่อยตรงนี้นะมีสะเก็ดนิดหนึ่งแต้มได้กับตรงนี้ก็แต้มได้แต้มเอาละกันนะที่เหลือก็ขัดไปนะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถสีสันเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวด้วยมือจับจะเรียบๆนะไม่มีปุ่มอะไรให้นะสำหรับตัว S มีฟิล์มมีกันศาสตร์แถมมาจากเจ้าของเดิมขอบคุณมากหลังคาก็ดูแล้วใช้ได้นะเคาะไปก็ยังบางคงไม่ต้องไปยุ่งอะไรเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังด้วยนะแม็กก็ใช้ได้ฮะเป็นแม็กเทาไฮเปอร์สวยๆเลยริ้วรอยมีกันบ้างตามอายุ นะต้องมีบ้าง9ปีแต่ว่าภาพรวม 90% ก็ถือว่ายังหล่อยังสวยนะฮะก็ไปตามนี้ได้เลยส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Firestone รุ่น Firehawk เบอร์215 45 R18 เลยโอ้โหขอบ18เท่มาแต่ไกลยางปี22ใช่ไหมขอดูก่อนใช่22ก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะฮะยังสวยมากดอกยังค่อนข้างลึกยังเต็มนะได้สัก2ปีสบายๆแม็กหลังก็ใช้ได้ถลอกนิดหน่อยตามขอบเป็นเรื่องธรรมชาติที่เหลือตรงกลางยังดูดีไปตามนี้เลยนะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังยางปี22นะครับทั้งหน้าทั้งหลังดอกใช้ได้นะฮะดอกยังค่อนข้างสวยยังลึกยังเต็มนะครับอ่ะโครงสร้างกันต่อ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วเหนียวจริงๆเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมนะฮะน็อตยังดูดีนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ขวาเลยเรียบเนียนสวยงามนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเก่า Made in Thailand เลขตัวถัง MM8BM ลงท้าย 114689 นะฮะ เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาแล้วปึ๊บเม็ดอาร์คสวยงา มตลอดทั้งแถบนะฮะเดิมหมดเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรซอกในฝั่งขวา นะฮะก็เดิมๆนะน็อตไม่มีถอดอะไรด้านหลังกันต่อนะ มาในสไตล์ Hatchback 5 ประตูทรงสปอร์ตนะครับมีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยกระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าเรียบร้อยไฟท้ายขวาสวยนะครับฝาโปรงหลังสวยครับสีสันเรียบร้อยไฟท้ายฝั่งนี้ก็สวยนะกันชนสีสันโอเคใช้ได้นะฮะมีขนแมวนิดหน่อยขัดได้มีเซ็นเซอร์หลังให้4จุดด้วยนะฮะ กันชนโอเคนะอ๋อมีถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวเก็บสีให้เฉพาะด้านบนแล้วกันนะฮะด้านล่างโอเคด้านล่างขัดเอานะ ด้านล่างสีโอเครู้สึกได้ท่อไอเสียคู่ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมใช่นี่ โคตรเท่ท่อไอเสียคู่ฝาท้ายรุ่นนี้เปิดปิดด้วยมือนะฮะ เปิดมาแล้วอุ้ยกว้างมากเลยตะเข็บเดิมสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะมีแผ่นบังสายตาแถมมาด้วยเดี๋ยวเอาลงก่อนน็อตเดิมฮะฝาโปร่งน็อตไม่เคยถอดฝาโปร่งน็อตไม่เคยขยับโอ้โหเดิมหมดฮะตะเข็บซ้ายขวาแห้งๆฮะเม็ดอาร์คสวยๆสติกเกอร์อยู่ครบฮะ ฝาโปร่งท้ายเดิมหมดฮะแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ แผ่นบังสายตาถ้าจะเก็บของเยอะต้องถอดเก็บไว้บ้านนะ มันถอดได้อะมีไฟส่องสว่างด้วยด้านหลังนะฮะมีถาดรองกันกระแทกมาด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ผมยังสวยมากเนี่ยดูสิ แล้วก็ด้านขวารู้สึกเป็นที่เก็บแม่แรงนะฮะอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเห็นโครงสร้างด้านในเลยว่าเดิมหมดนะฮะไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ยกออกมาด้านล่างมีล้อกระทะเป็นล้อไหลให้แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบครันนะฮะพื้นด้านล่างสวยแห้งสนิทเดิมหมดนะฮะแนวซิลิโคนจากโรงงานฮะเดิมๆหมดฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมนะฮะแถบซ้ายดูซิมีรอยไหมเท่าที่ดูรอยใหญ่ๆไม่มีนะฮะ รอยเล็กๆก็มองแทบไม่เห็นเพราะฉะนั้นแถบนี้ดูแล้วก็ขัดได้ ขัดไปอย่างเดียวแล้วกันนะฮะ ดูแล้วคงไม่ต้องทำอะไรเรียบร้อยมีตรงนี้นิดเดียวนะเดี๋ยวเก็บแค่มุมตรงนี้ได้นะครับ กระจกสีสันโอเคเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวมือจับเรียบๆเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาแล้วเรียบร้อยล้อหลังซ้ายก็สวยนะฮะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยาง Firestone ปี 22 ดอกยังใช้ได้นะฮะยังสวยนะใช้กันอีกสักพักใหญ่ๆล้อหน้าซ้ายใช้ได้ถลอกเบาๆนิดหน่อยที่เหลือตรงกลางสวยใช้ได้นะฮะยังดูดีไปตามนี้ได้เลยยางปี 22 Firestone ดอกถือว่ายังเหลือเยอะนะครับก็ได้อีกสักพักใหญ่ๆประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม เสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในน็อตเดิมหมดนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรเสาหน้าซ้ายขอบยางเหนียวดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะซอกในก็เดิมหมดแก้มซ้ายน็อตเดิมนะฮะ ภาษีหมดมกรานะไปตามนี้หมดปีหน้ากระจกเดิมของ Mazda นะฮะไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน SkyActiv 2,000 cc นะฮะ165 แรงม้าครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีด เติมได้ถึง E85 นะฮะอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้ๆ 130,000 โลนะครับ อ่ะโครงสร้างกันต่อ ซอกในฝั่งขวานะรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งๆเม็ดอาร์คอยู่ครบเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะแห้งสนิทเลยแก้มขวาแหวกกันหน่อย มีถอดไหมเดี๋ยวดูก่อน นิดหน่อยนะมีถอดเก็บสีบ้างเบาๆนะฮะซับในก็ยังสวยเดิมนะฮะ โครงสร้างหลักด้านในสวยนะเม็ดอาร์คสวยงามคานเดิมนะฮะแห้งคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กสีดำก็เดิมหมดนะคานเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านเลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับคานฝั่งซ้ายสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแก้มฝั่งซ้ายเดิมฝั่งซ้ายนี่น็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมฝั่งซ้ายนี่น็อตเดิมนะไม่มีถอดอะไรซอกในเดิมแห้งแห้งนะฝาโปร่งมีถอดเก็บสีนะมีรอยถอดแต่ด้านใต้แห้งด้านใต้ไม่ยุ่งเก็บเฉพาะรอบนอกจากเจ้าของเดิมมาฝาโปร่งด้านใต้ยังสวยยังเดิมนะรูกลมรูคมฝาแท้สลักโลโก้มาสด้านะฮะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตมีถอดเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะครับ พอมองเห็นเลขเครื่องนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง PE 10252052 เครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปสำหรับตัวนี้ตัวรองท็อปหรือตัว S นั่นเองนะฮะก็จะเป็นเบาะปรับด้วยมือนะครับแล้วก็ได้เบาะหนังแท้ สีดำด้ายแดงนี่คือเนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วยังอยู่ในสภาพสวยใช้ได้มีเหี่ยวมีย่นบ้างนะตามอายุ9ปีกับเลขไมล์130,000แต่ถือว่ายังสวยนะฮะฟอกขึ้นมาก็ใช้ได้เลยนะครับแผงประตูก็สวยนะนี่คือของเดิมโรงงานหมดเลยฮะหนังดำด้ายแดงพลาสติกสีดำนะตัดกับลายคาร์บอนเคฟลามือจับสีเทาไทเทเนียมสวยๆฟิล์มอะไรไม่รู้พอใช้ได้นะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมากด้านหลังฟิล์มอะไรไม่รู้พอได้นะฮะตัวเบาะสวยนะ9ปีแล้วแต่สวยมากครับ ยังเนียนยังใสยังดูดีเลยฟอกขึ้นมาแล้วสวยนี่คือของเดิมโรงงานเลยนะสวยมากเนียนกริบเลยตรงกลางมีที่เท้าแขนให้ด้วยนะฮะแผงท้ายจะเป็นพลาสติกสีดำสวยใช้ได้ไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงนะครับแผงซ้ายแผงขวาสวยใช้ได้นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระกว้าง นะครับพับเบาะได้นิดหน่อยนี่แบบนี้ นะแต่ว่าต้องไป เอาเบาะข้างหน้าขึ้นนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาเฉลี่ยห้องโดยสารกันเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูเบาะพับลงมาและไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่ลงได้เยอะอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะประยุกต์มาขนของก็ยังพอได้นะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดรางเลยเพื่อดูว่า <laughs> นั่งได้ไหม ต้องบอกว่าจุดขายของ Mazda รุ่นนี้คือขับสนุกนะครับเครื่องแรงช่วงล่างแน่นยึดเกาะถนนโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัย แต่ไม่ใช่เรื่องห้องโดยสาร <laughs> ต้องบอกว่านี่คือข้อจำกัดของเขานะค่อนข้างเล็กนิดนึงแม้ว่าจะเป็นรถไซส์กลางจริงนะแต่เข้ามานั่งนี่เข่าติดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใช้จริงนี่คนขับช่วยกรุณาขึ้นไปด้วยนะแต่ถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีหรือคนตัวไม่สูงมากผมว่าก็ยังได้อยู่เพดานก็จะเตี้ยๆหน่อยครับมันเป็นทรงสปอร์ตทรงวัยรุ่นนะมันเน้นเกาะถนนองศาการเอนได้ประมาณนี้แหละก็ถือว่าโอเคนะนั่งสบายหัวหมอนปรับระดับได้นิดหน่อยนะครับ ด้านหลังเบาะสวยนะยังเนียนยังดูดีมีรูติดตั้งคาร์ซีทให้เรียบร้อยแผงประตูก็สวยใช้ได้นะฮะเนียนดูดีฟิล์มก็ยังสวยนะฮะแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยครับเนียนดูดีฟิล์มยังสวยยังใส เบาะสวยทุกตัวเลยนี่ฟอกขึ้นมาแล้วของเดิมโรงงานยังสวยยังใสลองขับกันเลยกุญแจแบบนี้ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม start เหมือนกันนะเหมือนตัวท็อปเลย สตาร์ทขึ้นมาแล้วอย่างแรกที่เท่คือมี HUD Display พับขึ้นมาแบบนี้สำหรับเป็นมาตรวัดบอกความเร็วเท่ๆนะโดยไม่ต้องละสายตาลงไปด้านล่างไมล์ปัจจุบันฮะ 129,000 กว่าโลตีไป 130,000 กลมๆนั่นแหละรุ่นนี้อาการประจำรุ่นก็คือไอตัวไอเลขดิจิตอลเนี่ยใช้ไปสักพักจะเริ่ม นะเริ่มขึ้นไม่ครบแต่ไม่ต้องห่วงมีร้านที่รับซ่อมอยู่เดี๋ยวจัดการซ่อมให้นะ เปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ปรับความแรงได้7ระดับนะฮะปรับทิศทางได้ประมาณ 3-4 ทิศทางมีแอร์ออโต้นะฮะทั้งแอร์ออโต้ความเย็นแล้วก็แอร์ออโต้ออโต้ความแรงมีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์นะฮะ อยู่เมืองไทยใช้แต่แอร์พออย่าไปยุ่งฮีตเตอร์นะ โอเคแอร์เย็นใช้ได้นะครับคอนโซลด้านหน้ากันก่อนมาด้วยพลาสติกสีดำแข็งๆ สวยมากตัดสลับกับลายคาร์บอนเคฟลาเท่ๆถุงลมนิรภัยนะฮะเท่าที่เห็นเนี่ย2ใบนะครับพร้อมเบรก ABS นะฮะ แล้วก็หน้าจอนี่เท่มากเป็นจอแนวตั้งระบบสัมผัสมาพร้อมเข็มทิศนะฮะ ก็เล่นได้หลายอย่างเนาะระบบความบันเทิงก็ มีครบแหละ FM AM Switcher Bluetooth USB นู่นนี่นั่นนะ CD AUX ถ้าไม่ถนัดกดตรงนี้กดตรงนี้ก็ได้ นะมันมีแป้นให้เลือกนะว่าจะเอาแบบไหนจะกดข้างบนหรือกดข้างล่างได้หมดนะฮะ กล้องหลังมีไหม มีด้วยนี่กล้องหลังภาพ คมชัดสดสวยสดใสสวยงามนะมาพร้อมเส้นกะระยะนะครับด้านล่างจะเป็น CD นะครับแล้วก็หัวเกียร์ยังสวยมาก เกียร์ออโต้6 speed สวยๆเลยนี่คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังเนี้ยบยังดูดีนะ มี manual mode ด้วยนะฮะ เพิ่มลดเกียร์ได้นะฮะเดี๋ยว ขึ้นลงขึ้นลงนะอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็เบรกมือก็ยังเป็น Gen แรกของ SkyActiv โฉมแรกจะเป็นเบรกมือด้วยใช้มือโยกนะฮะ ถ้าเป็นปี 17 ขึ้นไปจะเป็นไฟฟ้าและอันนี้เป็นตัวแรกก่อน Minor Change นะฮะ ตรงกลางที่วางแก้วน้ำนะฮะ2ที่เท้าแขนหนังนุ่มๆสีดำนะฮะ เลื่อนไม่ได้นะ ด้านในอ๋อมีพอร์ตเยอะเลยฮะ Power Outlet เอ่ย AUX ช่องใส่ SD USB ครบเลยนะฮะ เจ้าของเดิมรู้สึกแถมกล้องหน้ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กกันหน่อยสิ ปึ๊บ อ่ะ ดูว่าใช้ได้ปะ ปั๊บ เสียบไปแล้วนะ อ่ะ มาพวงมาลัยก่อนแล้วกัน โลโก้พวงมาลัยสวยมากเลย ยังดูดีลายคาร์บอน Kevlar นะตามสเปคเลย มี multifunction เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ cruise control ไม่มีนะ พลาสติกด้านล่างสวย เนื้อพวงมาลัยยังสวยนะฮะ เป็นหนังสีดำด้ายแดงสวยๆเลย ปรับได้4ทิศทางลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง โอ้ ครบเลย กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ คนขับ 1 บานนะฮะ central lock ใช้ได้ แล้วมาถึงอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งนะ รุ่นนี้เป็นเกือบทุกคันมาด้า2ก็เป็นนะ คือ กระจกข้างพับไปพับมาเฟืองมักจะรูดมักจะพับไม่ค่อยสุด พับไม่ค่อยได้ หรือพับแล้วกางไม่ค่อยออก แต่คันนี้ยังไม่เป็น <laughs> โอเค ใช้ได้นะ ปกติเป็นทุกคันแสดงว่าคันนี้ซ่อมมาแล้วนะครับ ด้านขวามีระบบควบคุมการทรงตัวให้ด้วยนะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้ามาแล้วไปตามนี้เลย มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าให้ด้วยนะ มีช่องเก็บแว่นให้ด้านบนเท่ๆ มาพร้อมไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่ง ด้านหลังอีกคู่อีกหนึ่งดวง ใช้สวิตช์ร่วมกันนะ ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยอ้าวใช้ได้นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาไฟใช้ได้ เพดานสักหลาดสีเทายังสวยดูดีใช้ได้นะครับ แม้ว่าจะ 9 ปีแล้ว เจ้าของเดิมทำอะไรไปครับเนี่ย ถ่ายน้ำมันเครื่องปตท.เมื่อไหร่นี้ ปลายปีที่แล้วหรอ ตอนนั้นไม่120,000ต้นๆเท่านั้นเองโอ้ถือว่าไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่เลยนะฮะ จะถึงอีกทีเดือน 5 ปี 67 หรือไม่131,000ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวรอบนี้เข้ามาสด้าให้ละกัน เก๊ะซ้ายนะ มีแฟ้มเนาะ คันนี้รถบ้าน2มือนะครับ อุ้ย คู่มือ เดี๋ยวดูก่อนยังอยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ย คู่มือไม่อยู่แล้ว นะ เพราะรถ2มือคนล่าสุดบอกเขาก็ไม่ได้ให้มานะ แต่มีสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะให้ก็โอเคนะ คันนี้ออกรถปี 2015 นะฮะ มาจดทะเบียน 2016 นะ โอ้ย ออกปลายปีด้วยนะฮะ เดือน 11 นะฮะ เดือนนี้แหละ <laughs> นี่ ปี 2015 9 ปีพอดีเลยนะฮะ อีกไม่กี่วัน 9 ปีพอดี สีขาวมุกแท้จากโรงงานนะ Snowflake White Pearl ฮะ เครื่องยนต์ PE 10252052 ครับ เลขตัวถัง MM8BM ฮะ ลงท้าย 114689 นะครับ มือแรกนี่ผู้ชายขับเอ้ยผู้หญิงขับนะฮะมือที่2ผู้ชายขับนะครับผม นะก็ดูแลรถดีทั้งสองท่านนะฮะ นี่ดูสิก็เข้าศูนย์ตลอดนะตุ๊ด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 เข้าตลอดนะฮะอ่ะ สำเนารถกันนิดหนึ่งนะครับโมเดลผลิตปี 2015 ครับออกรถปลายปีเดือน 11 ปี 2015 ครับจดทะเบียนมกราคม 2016 ป้ายกรุงเทพนะฮะสีขาวมุกนะฮะเลขตัวถัง MM8BM ลงท้าย 114689 เครื่องยนต์ PE 10252052 เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 165 แรงม้าลองขับกันเลยครับไปอยู่ท่านี้ก็เอา เร่งดูแล้วกันนะเครื่อง 2,165 แรงม้าโอ้แรงพุ่งใช้ได้เลย ว้า แรงนี่เหลือๆเลย เบรกยังใช้ได้นะฮะโอเคมีกล้องหลังให้ในตัว นะนี่นะเครื่องก็เดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้ พวงมาลัยก็โอเคนะฮะไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบามากจะแน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจตามสไตล์ Mazda เป็นรถที่เข้าโค้งได้ดีมากนะฮะเรียกว่าขับนี่เกาะถนนเลย แล้วก็ ช่วงล่างพอได้นะตามอายุ 9 ปี ไม่ดังหรอกนะแต่ก็อาจจะไม่ได้แน่นเท่ารถอายุแบบ 4-5 ปีนะแต่ก็ใช้ได้ยังไปได้นะไม่ได้ดังอะไรนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเอาวงเลี้ยวหน่อยไป ปั๊บ ปึ๊บเอ้ยวงเลี้ยวแคบนะ เอ้ยยังคล่องตัวมากๆเลยนะฮะกับรถนี่เหวี่ยงกันได้แบบนี้เลยไม่ต้องหักสุดก็สบายๆนะ กลับรถได้ไม่ต้องโยกนี่นะฮะค่อนข้างคล่องตัวด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเก๋งซีดานขนาดกลางนะฮะที่เหมาะสำหรับคนงบน้อย นะหรือว่าเพิ่งหัดเล่นรถเป็นคันแรกผมว่าน่าสนใจนะฮะเพราะหนึ่งเลยสมรรถนะเขาเป็นรถที่ segment ระดับ ราคานี่ระดับเกือบล้านนะเพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะนี่หายห่วง วิ่งได้ทั้งทางใกล้ทางไกลเครื่อง 2,000 นี่เหลือๆนะครับแล้วก็ออปชั่นให้มาพื้นฐานนี่ค่อนข้างจัดเต็มเลยแล้วก็ทรงสปอร์ตทรงสวยวันนี้ได้สีขาวได้ไมล์แค่ 130,000 โลนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะราคาจากเฉียดล้านนะฮะผ่านไป 9 ปีเหลือเท่าไหร่ป่ะ สำหรับสาวก Mazda ที่งบน้อยแต่อยากได้รถเก๋งเท่ๆทรงฮัชแบ็ก5ประตูแล้ววันนี้ต้องบอกเลยนะฮะด้วยอายุอานาม 9 ปีเนี่ยสภาพก็ถือว่ายังใช้ได้นะฮะแล้วราคานี่โอ้โหถูกใจคนงบน้อยแน่นอนนะตัวนี้ตัวรองท็อปนะฮะปี 2015 Mazda 3 SkyActiv เบนซิน 2.0S Hatchback 5 ประตูใหม่ 130,000 กิโลเมตรได้รถบ้าน 2 มือนะฮะดูแลรถ สุดดีทั้งสองท่านแน่นอนรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 130,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับโมเดลผลิตปี 2015 แท้เลยนะฮะจดทะเบียนที่ต้นปี 2016 ด้วยนะฮะเป็นตัวรองท็อปนะฮะราคารถใหม่ตอนออกป้ายแดงยุคนั้นนะ 974,000 บาท หน้าร้าน Walk in ฮะ วันนี้เหลือ 319,000 บาท แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมครับสำหรับคนดูคลิปนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะฮะ ลดเลยราคาพิเศษเหลือเพียง 299,000 บาท เฮ้ย โอ้โห ราคานี้ต้องวิ่งแล้วนะฮะ Mazda 3 SkyActiv ตัวรอง Top ฮะ สีขาวเท่ๆแบบนี้ออกห้างเฉียดล้าน วันนี้ราคาลงมาถูกเกิน 1 ใน 3 ของราคารถใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นใครงบน้อยรีบสอยทันทีนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาทได้ด้วย ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ 72 งวดเนี่ยตก 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือวันละ 190 บาท โอ้โห และที่สำคัญยังมี warranty แถมให้ท่านด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์ เกียร์ กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และก่อนออกรถครับ เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Mazda ให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย โอ้โห รู้แบบนี้แล้ว ห้ามช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะทิ้งทูของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com